เรามาดูการขับรถลงเขาและขึ้นเขากันนะคะว่าจะทำอย่างไรดี Wie beim Gefälle und Steigung fahren. Wie bei Gefälle und Steigung fahren. ลักษณะก็คือการที่เราจะขับรถลงเขาและขึ้นเขานั้นจะทำอย่างไร Gefälle ก็คือการลงเนินลงเขานะคะ Steigung คือการขึ้นเนินขึ้นเขา ซึ่งก่อนที่เราจะไปดูรายละเอียดเนี่ย ทุกคนจะต้องนึกภาพที่เรานึกออกก่อนนะคะว่าเขาอะมันมีความชันที่แตกต่างกัน เนินถนนมันมีความชันที่แตกต่างกัน ยิ่งชันมากก็จะต้องยิ่งระวัง เพิ่งจะแนะนำก่อนว่าในการขับรถเนี่ย ถ้าถนนยิ่งชัน คุณจะต้องยิ่งใช้เกียร์ต่ำ ถ้าถ้าถนนยิ่งชัน คุณก็จะต้องใช้เกียร์ต่ำนะคะ ชันมากเท่าไหร่ก็ต่ำเท่านั้นเลย และทั้งขึ้นเขาลงเขาใช้เกียร์ต่ำเหมือนกันได้หมดเลย ไม่มีปัญหา เพิ่งขึ้นรูปให้ดูสองรูปนะคะ ทางซ้ายมือรถคันสีแดงสองคัน ทั้งสองคันกำลังขึ้นเขา เห็นลักษณะถนนเนาะ มันเอียงขึ้นเขาแบบนี้ ความชันเยอะอยู่นะคะ ประมาณที่ สี่สิบห้า องศา ต้องนึกไว้ก่อนว่าการขึ้นเขาเนี่ย หน้าเราจะเงยขึ้น เพราะฉะนั้นตัวรถมันจะหนักนะคะ โดยปกติเนี่ย ถ้าเราขึ้นเขาไม่ได้ คนข้างหลังมันจะคอยดันเราถูกไหม เราถึงจะขึ้นเข้าไปได้ เพราะตัวเราหนัก เหมือนกันนะคะ รถยนต์จะขึ้นเขาได้ก็ต่อเมื่อแรงเครื่องมันดันขึ้นไป ในการที่แรงเครื่องดันขึ้นไปนั้นก็คือการใช้เกียร์หนึ่งและเกียร์สอง ยิ่งชันเท่าไหร่ ก็จะต้องใช้เกียร์ต่ำเท่านั้น ถ้าเราใช้เกียร์สาม เกียร์สี่ เกียร์ห้า ในการขึ้นเขานะคะ มันชันมาก แรงมันไม่พอ รถยนต์ของเราจะมีแรงลากนะคะ ที่เกียร์หนึ่ง เกียร์สอง ตามสถานภาพตอนนั้นเลย เพราะฉะนั้นอันนี้คือการขึ้นเขานะคะ ที่ถามมาว่าควรใช้เกียร์อะไร คำตอบคือเกียร์หนึ่งหรือเกียร์สองนะ ต่อมาฝั่งขวาคือการลงเขา ทุกคนจะรู้อยู่แล้ว ในการที่เราลงเขา นะคะ หรือการที่เราก้มหน้าลงไปเนี่ย ตัวเราหนัก เราจะหล่นไปแบบรวดเร็วถูกไหม เพราะแรงโน้มถ่วงอ่ะมันจากบนลงล่าง ถ้าเราหน้าจอดเท่าไหร่นะคะ ยิ่งชันเท่าไหร่เนี่ย น้ำหนักเราที่มันหนักเนี่ย มันจะทำให้เราลงเร็วไปเท่านั้น ในการลงเขาที่ปลอดภัยคุณจึงใช้เกียร์ต่ำดีที่สุดนะคะ ควรที่จะใช้เกียร์ต่ำต้องใช้เลยแหละนะ อย่างเช่นเกียร์หนึ่ง เกียร์สอง ในการลงเขา เวลาที่เราใช้เกียร์หนึ่ง เกียร์สองเนี่ย เครื่องมันจะมีการควบคุมความเร็ว ดึงความเร็วของรถไว้ ไม่ให้รถลงเขาด้วยความเร็วสูงนะคะ ถ้าใช้เกียร์สาม เกียร์สี่เท่าไหร่ปุ๊บนะ ถ้าคุณเผลอเหยียบคันเร่งนิดเดียววุบลงไปเลยอ่ะ มันก็อันตราย เพราะฉะนั้นเกียร์หนึ่ง เกียร์สอง ลงเขาเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะ ยิ่งชันเท่าไหร่ ยิ่งใช้เกียร์ต่ำเท่านั้นนะ มันอยู่ที่ความชันด้วยนะ สรุปก็คือคำถามที่หนึ่ง ลงเขาใช้เกียร์อะไร ขึ้นเขาใช้เกียร์อะไร แนะนำที่เกียร์หนึ่ง หรือเกียร์สองตามสถานการณ์ตอนนั้น คนที่ขับเกียร์ธรรมดานะคะ เกียร์หนึ่ง เกียร์สอง เกียร์สาม เกียร์สี่เนี่ย จะไม่มีปัญหา เพราะว่ารู้อยู่แล้วว่าเกียร์หนึ่ง เกียร์สอง มันอยู่ตรงไหน ส่วนคนที่ขับเกียร์อัตโนมัตินะคะ ปกติเขาจะเจอแค่คำว่า D ถูกไหม ให้ทุกคนสังเกตที่ตรงเกียร์ของตัวเองเลยนะคะ มันจะมีคำว่าเกียร์ D สอง D หนึ่ง หรือตัว L นะคะ ตัว L ตัวนี้ก็คือคำว่า low D สอง ก็เหมือนกัน ใช้สำหรับขึ้นทางชัน หรือลงทางชันนะคะ ถ้าคุณรู้ตัวว่าจะต้องขึ้นเขาลงเขาขึ้นเนินสูงต่างๆเนี่ย ให้ปรับไปใช้ที่ตัว L หรือตัว D สอง ก็ได้นะคะ D I D สอง เนี่ย อ่านคู่มือรถได้เลย มันจะมีการใช้ดึงความเร็วของรถเหมือนเกียร์กระปุกเกียร์หนึ่งเกียร์สอง เพื่อที่จะปลอดภัยนะคะ เพราะว่าเกียร์อัตโนมัติเนี่ยเฉพาะตัว D ตัวเดียวเนี่ย มันควบคุมรถไม่ได้นะ เวลาลงเขาเนี่ยอันตรายต้องเบรกบ่อยๆ ต่อมาหัวข้อต่อไป การลงเขาต้องหลีกเลี่ยงการเบรกรถ เพราะฉะนั้นถ้าคุณรู้ว่ารถเริ่มวิ่งไว ให้ใส่เกียร์ลดลงมาเรื่อยๆ ถ้าจะต้องวิ่งเกียร์หนึ่งก็ต้องเกียร์หนึ่งนะคะ เครื่องมันจะดึงความเร็วของรถลงนะคะ ถ้าเกียร์หนึ่งมันช้าไปก็ค่อยเกียร์สอง เหตุผลเพราะว่าเราต้องใช้การเชนเกียร์ การเปลี่ยนเกียร์ในการขับ เนื่องด้วยเราต้องหลีกเลี่ยงการเบรกรถบ่อยๆ ถ้าคุณเบรกรถบ่อยๆ มันจะทำให้เกิดความร้อน และการเบรกบ่อยๆนั้นน่ะ มันจะก่อให้เกิดปัญหาที่เขาเรียกว่าเบรกแตก นึกภาพออกไหม เวลาที่รถสิบล้อ อ่า รถสิบล้อเบรกแตกเคยได้ยินไหมคะ เวลาลงเขาลงเนินพวกเนี้ย เพราะว่าน้ำหนักรถเขาเยอะอะ แล้วเขาหลีกเลี่ยงไม่ได้ แล้วเขาต้องแตะเบรกบ่อยๆ มันก็จะทำให้เกิดความร้อนเกิดขึ้น เบรกที่ทำงานดีๆ มันก็ไม่ดีแล้วนะคะ ก็เกิดอุบัติเหตุได้ง่ายนั่นเอง จึงควรใช้การเปลี่ยนเกียร์เป็นเกียร์หนึ่ง เกียร์สอง ตามความเร็วที่ต้องการ แทนการเบรกรถนะคะ ขึ้นเขาเนี่ยไม่เท่าไหร่เนาะ แต่ลงเขาเนี่ยหลีกเลี่ยงการเบรกดีที่สุดนะ ไม่ควรที่จะใช้การเบรกบ่อยๆ ส่วนข้อแนะนำอันอื่นนะคะ ก็อย่างที่รู้ๆกันอยู่ว่าทางขึ้นเขาลงเขาต่างๆ เราจะต้องเว้นระยะเป็นพิเศษนะคะ เว้นระยะที่ปลอดภัยให้เป็นพิเศษเลย ไม่ต้องรีบเนาะ เหตุผลเพราะว่าถ้าขึ้นเขาเนี่ย บางคันเกียร์กระปุกมันจะมีอาการดับเกิดขึ้น ถ้าเขาใส่เกียร์สูงไปนะ บางทีแรงไม่พอเครื่องอาจจะดับ หรือเวลาเปลี่ยนเกียร์เนี่ยเครื่องอาจจะดับ ถ้าเราขับชิดเขาเกินไปนะคะ มันก็มีความเสี่ยงที่รถคันข้างหน้าจะไหลมาหาเราได้ อันนี้คือการขึ้นเขา ส่วนการลงเขา คุณต้องนึกภาพว่าถ้าคุณไปจี้รถคันข้างหน้ามากนะคะ และถ้าเกิดเบรกคุณเบรกไม่อยู่ขึ้นมา หรือถนนตรงนั้นเกิดลื่นขึ้นมานะคะ รถที่หนักด้วย ความชันที่มันเยอะด้วย จะทำให้คุณไปชนกับคันข้างหน้าได้เร็วมากนะคะ เพราะฉะนั้นทิ้งระยะห่างที่ปลอดภัย หลีกเลี่ยงการเบรก ใช้เกียร์หนึ่งหรือเกียร์สองก็พอนะคะ ถ้ายิ่งชันมากก็ยิ่งเกียร์หนึ่งก็ดี เสร็จแล้วอย่างที่บอก ทางแคบ ทางโค้ง ทางชัน ห้ามแซงนะคะ ไม่ควรที่จะแซง ควรที่จะขับไปเรื่อยๆก็พอ ไม่ต้องรีบ อีกอย่างหนึ่งนะคะ เวลาที่เรารู้สึกว่าเราเนี่ยใช้รถหนักเกินไป อย่างเช่นเรารู้ว่าเราเนี่ยขึ้นเขามาเป็นเวลานาน หรือลงเขามาเป็นเวลานานนะคะ คุณควรคิดไว้ก่อนว่ารถของเราเนี่ยถูกใช้งานหนัก มันเริ่มมีความร้อนเกิดขึ้นนะคะ ต้องสังเกตดีๆนะ เสร็จแล้วถ้าเกิดอาการความร้อนของรถมันสูง หรือรู้ตัวว่าใช้รถหนักเกินไปนะคะ พึ่งแนะนำว่าควรที่จะหาที่พักรถสักแป๊บหนึ่ง เพื่อที่ความร้อนของรถมันจะได้ลดลงนะคะ ป้องกันอุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้นนะ ป้องกันความเสียหายของเครื่อง ป้องกันเบรกแตกต่างๆ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ การบรรทุกของที่หนักในรถรวมถึงจำนวนคนด้วยนะ จะต้องไม่เกินที่เขากำหนดนะคะ ทางชันต่างๆเนี่ย น้ำหนักรถอ่ะ มันจะทวีคูณ มันจะไม่เหมือนทางเรียบ หลีกเลี่ยงได้ในการขับทางชันระยะยาวๆเนี่ย ก็ควรจะหลีกเลี่ยงนะคะ พักรถบ่อยๆเพื่อความปลอดภัย โอเคค่ะ มาสรุปก่อนที่จะจากกันไป ก็คืออย่าลืมว่าทางขึ้นเขาลงเขาเกียร์ที่ควรใช้คือเกียร์หนึ่ง เกียร์สอง ถ้าเป็นรถอัตโนมัติก็แนะนำที่เกียร์ low นะคะ ตัว L หรือ D สอง D หนึ่ง ก็ได้นะคะ และถ้าคุณรู้ว่ารถของคุณเนี่ยวิ่งไวเกินไปเวลาลงเขาก็ต้องใส่เกียร์ต่ำลงมานะ เหมือนกันถ้าคุณขึ้นเขาอยู่และรู้ว่าแรงมันไม่พอ คุณก็จะต้องใช้เกียร์ต่ำเหมือนกันนะคะ เกียร์ต่ำจึงมีความสำคัญมากทั้งการขึ้นเขาและลงเขาสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าเป็นประโยชน์ มีคำถามข้อไหนสามารถส่งมาได้นะคะ เพิ่งจะทำคลิปอธิบายไว้ให้ ขอให้โชคดีกับการขับรถแล้วก็ทำใบขับขี่ในเยอรมนีค่ะ